ทอดปลาหมอค่ะ แล้วก็จะเป็นทำแบบผัดค่ะ ผัดเหมือนไอ้ปลาดุกค่ะทุกคน เครื่องฉันเตรียมไว้แล้วค่ะ ทอดให้มันกรอบๆ ก่อน ปลาหมอตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันออกด้วยค่ะทุกคน น้ำมันมันเยอะเกินไปเนาะ มันจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวหวาน เหมือนเราผัดไอ้ปลาดุกแหละค่ะทุกคน ได้มาเยอะอยู่นะ ซื้อเขา แต่ฉันเอาไปปล่อยด้วย ในบ่อนั่นแหละ แท้จริงต้องทอดทีละนิด ฉันทอดทีเดียวเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้มันกรอบๆ เสร็จแล้วเราก็ทำค่ะ หลายเด้อ ตุ๊กแก เดี๋ยวให้ดู จิ้งจกกับตุ๊กแกเต็มเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะขี้ใส่ไว้แถวๆ นี่แหละ เสียงมันเด้ ตึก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 นี่ เดี๋ยวกรอบแล้วเราจะเอาน้ำมันออกมานะคะ มันเสินขึ้นนะไอ้หมี เสินขึ้นเนาะ <coughs> ฉันปิ้งอันนี้ไว้ มันตัวน้อยเนาะ มันเลยปุยๆ แบบนี้เป็นไรคะ เราก็ต้องไปเอาน้ำมันออก กรอบแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาน้ำมันออกเนาะ มันหลายโพด เอาพริกแกงใส่ แล้วก็พวกไอ้ใบมะกรูด ขาดพริกไทยอ่อนค่ะทุกคน กับไอ้กระชาย ปกติถ้าเกิดไอ้ผัดไอ้ปลาดุกอะฉันไม่เคยใส่นี่ดอก อันนี้มันใส่ไปเลยค่ะ อยากกินเป็นไหมก็ใส่ไปเลยค่ะ โอ๊ย ฉุน โอ๊ย โอ๊ย ปลาหมอผัด ทอดแล้วผัดค่ะทุกคน ฉันก็ไม่เคยทำนะคะ ทำแบบปลาดุกเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ